สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกับเดียอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ Good evening everyone. See you again today because today I host the online training about negotiation, so I want to share with my Facebook friend as well นะคะ ก็เมื่อเช้าได้สอนนะคะคลาสการเจรจาต่อรองนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะใน Facebook นะคะ ได้ฟังกันด้วยนะคะ As we all knew that negotiation is something that we use in the daily life you know in every minute of our life we can do negotiation นะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าการเจรจาต่อรองเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานะคะทำอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว For example, if you went to a food shop and you want to order like fish and chip, but it's out of order, so the seller will offer you something else like a burger, fish burger. If you're gonna accept that, this is negotiation นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะไปร้านขายอาหารนะคะ คุณอยากจะรับประทานข้าวผัดกะเพรานะคะ หมู แต่พอดีข้าวผัดกะเพราหมูหมดนะคะ เจ้าของทรัพย์ เอ้ยขอโทษทีไม่ใช่เจ้าของทรัพย์นะคะ เจ้าของร้านก็อาจจะเสนอให้คุณว่า งั้นคุณลองทานเป็นข้าวผัดหมูดีไหม อันนี้ก็เป็นนะคะการเจรจาการต่อรองอย่างหนึ่งนะคะ Remember, negotiation is something that happen in your life all the time นะคะ การเจรจาต่อรองนะคะ เป็นสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว But as a real estate agent, you know we want to negotiate and come up with the best result นะคะ ในฐานะที่เราเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ เมื่อเรานะคะเจรจาต่อรอง เราก็อยากให้ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาดีที่สุด So the best result is gonna be win-win situation. The win-win is the best result นะคะถ้าเราอยากให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดนะคะ ก็ต้องเป็นผลลัพธ์แบบ win-win นะคะ แบบที่เจ้าของทรัพย์แล้วผู้ซื้อผู้เช่านะคะ ก็ได้รับผลประโยชน์สูงสุดร่วมกัน โอเค Don't forget, this is the best thing that we want to do uh, in the negotiation stage นะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการสูงสุดเลยก็คือว่านะคะ ผลลัพธ์ที่จะเป็นแบบ win-win ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ทั้งเจ้าของทรัพย์นะคะ แล้วก็ผู้ซื้อผู้เช่านะคะ So I want to share with you today you know five tips five tips when you do negotiation นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ เคล็ดไม่ลับ ห้า ข้อนะคะ เมื่อคุณได้ทำนะคะ การเจรจาต่อรองนะคะ number one number one you need to be prepared you need to be prepared นะคะอันดับแรกเลยก็คือคุณต้องเตรียมความพร้อม What you need to be prepared, you need to rest well you know You need to have information, you need to have like you know solution, you need you need to have everything ready so it will get easier when you you know going through the negotiation period นะคะคุณต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอเตรียมข้อมูลนะคะ บางครั้งการเจรจาต่อรองเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าที่คิดนะคะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมมีแผนสำรองนะคะ อย่าลืมนะคะ เตรียมความพร้อม be prepared นะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือ it's only a game, it's just a game นะคะ อย่าลืมว่า negotiation หรือการเจรจาต่อรองเนี่ยเป็นเกมนะคะ Don't get emotional you know It's very hard, especially for lady, not to get emotional, but we need to cut off our emotion from the negotiation result นะคะมันยากค่ะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ สุภาพสตรีนะคะ ที่จะไม่ใช้อารมณ์นะคะ แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องตัดเรื่องอารมณ์นะคะ ออกจากการเจรจาต่อรองนะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณจะต้องตัดอารมณ์ออกไปนะคะ แล้วก็วางตัวเป็นกลาง อย่าให้ใครเห็นว่าคุณกลัวนะคะ แล้วคุณต้องมีความเชื่อมั่น You know as a real estate agent, we are the middleman, we are the middle person. We need to make sure that both sides you know are equal are equal and you don't let them feel like you are afraid or you not confident นะคะ เราจะต้องให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยนะคะ มีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจ อย่าให้เขาเห็นว่าเรากลัว หรืออย่าให้เรา อย่าให้เขาเห็นว่าเรานะคะ ตื่นตระหนกนะคะ อย่าลืมนะคะ It's only a game นะคะ อย่าลืมนะคะ มันคือเกมนะคะ ข้อที่สามค่ะ Don't take hard and fast position. Don't take hard and fast position and make sure that everybody gonna get the benefits the best that they could นะคะ อย่านะคะโจมตีหรือจู่โจมเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะคะอย่างรุนแรงหรือว่ารวดเร็วมากเกินไปนะคะ เราจะต้องตั้งเป้าว่าทุกฝ่ายจะต้องได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ลูกค้าก็ win นะคะผู้ขายก็ win ผู้ซื้อก็ win นายหน้าก็ win นะคะ ทุกอย่างมันก็เลยเป็น happy ending นะคะ มันสามารถเป็นแบบนี้ได้ถ้าคุณทำงานตามระบบตามระเบียบนะคะ ตามรูปแบบนะคะ It can be happy ending you know Negotiation doesn't need to uh, have somebody get suffer all the time. It can be happy ending, especially in real estate นะคะมันเป็น happy ending ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเจ็บตัวหรือเสียเปรียบนะคะ โดยเฉพาะในธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ อย่าลืมนะคะอ่ะข้อที่สี่ค่ะ Be prepared to walk away. Be prepared to walk away นะคะ ถ้าดีลนี้มันยังไม่ใช่ เรารอดีลหน้าได้นะคะมันไม่ใช่ไม่เป็นไรลูกค้าคนนี้ยังไม่ปิดการขายคุยกันส่ง offer มาหลายครั้งแล้วนะคะ เจ้าของรับเจ้าของทรัพย์นะคะยังไม่รับข้อเสนอไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถรอเวลาได้มันไม่ได้เป็นวันสิ้นสุดของโลกนะคะ หลายคนนะคะอาจจะผูกติดไปกับลูกค้าคนแรกที่มาดูบ้านโอ้เขาต้องซื้อแน่นอน หรือ offer แรกนะคะเขาต้องซื้อแน่นอนนะคะไม่ต้องคิดแบบนั้นค่ะ มันคือเกม มันต้องใช้เวลานะคะ แล้วถ้าดีลนี้ยังไม่ใช่ คุณก็สามารถรอต่อไปนะคะดีลหน้าก็ได้นะคะ แต่เราก็ต้องดูสถานการณ์ปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนนะคะ เงื่อนไขและกลยุทธ์ต่างๆด้วยนะคะ Anyway, you know you can wait if this is not the best deal yet, but also you need to reconsider the market condition as well. Like, what is the current situation right now? We need to adjust a little bit to fit the market นะคะข้อที่ ห้า ค่ะ ข้อที่ ห้า Practice in compassion and negotiate in a good faith. Negotiate in a good faith นะคะ เราจะต้องฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจนะคะ เห็นอกเห็นใจลูกค้านะคะ เจรจาต่อรองด้วยความเชื่อที่ดีนะคะ เราต้องมีความเชื่อที่ดีและรับฟังปัญหาของเขา สิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไร ปัญหาของเขาคืออะไร เขาอยากได้อะไรนะคะ พูดคุยกัน นั่งพูดคุยกันนะคะ เอาอาสมุดจดของเราขึ้นมาแล้วก็ list ลงมาเลยนะคะ We can listen to our we should listen to our clients, what they want you know I have a notebook uh, go with me everywhere. I open it up. I, I will just write it down, you know, what my client needs, and I will try my best to help them. I will try my best นะคะเราจะพยายามอย่างดีที่สุดเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้สิ่งที่เขานะคะปรารถนานะคะ ห้า ข้อนะคะที่เดียอยากจะฝากเอาไว้สั้นๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าผลลัพธ์ที่เราอยากให้ออกมามันดีที่สุดเนี่ยคือว่าทุกฝ่ายจะต้อง win นะคะ The result should be win-win situation. Oh, before I leave, I want to share with you this นะคะ ก่อนจะไปนะคะ ก็อยากจะแชร์อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับนายหน้านะคะ อสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณเป็นนายหน้านะคะ remember, if you are real estate agent, you have nothing to lose. You have nothing to lose. You can only win you know for real estate agent นะคะ ถ้าคุณเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ในการเจรจาต่อรองเนี่ย มันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องเสียเลยนะคะ If it's the bad offer, if it's the bad offer, the owner will reconsider himself. The owner will reconsider himself. Maybe he will just uh, adjust his property to change something a little bit so to be easy to fit the market situation นะคะถ้าเกิด offer ไม่ดีนะคะ offer ไม่ดีนะคะข้อเสนอไม่ดีเจ้าของยังไม่ยอมรับนะคะแต่เขาก็ได้ข้อมูลมา เพื่อที่เขาจะกลับมาพิจารณาอสังหาของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ Remember, you have nothing to lose. If it's a bad offer, it's a bad offer, you know the owner will reconsider himself to adjust his property you know to fit the market condition นะคะ ข้อที่สองค่ะ ถ้าไม่มีดีลลูกค้ามาดูบ้านนะคะ ยังไม่ซื้อยังไม่มีดีลนะคะ ยังไม่อยากได้บ้านหลังนี้ เราก็สามารถนะคะนำลูกค้าท่านนี้ไปดูหลังอื่นๆต่อนะคะ ได้ referral นะคะ If there is no deal, we can ask for referrals. We can ask for referral if there is no deal. Okay, if your buyer still don't like this property, we don't have just one, we have other property. We can refer this buyer to our friend in other area as well นะคะถ้ายังขายไม่ได้หลังนี้ แต่เรายังสามารถนำลูกค้าเนี่ยส่งต่อไปให้เพื่อนของเราหรือไปดูบ้านหลังอื่นๆนะคะที่เราประกาศขายอยู่ก็ได้นะคะ Good offer, done deal, right? You can sell that house นะคะ ถ้าเป็นข้อเสนอที่ดี เราก็ปิดการขายได้แค่นั้นเองนะคะ You need to wait for the right move. You know, when you negotiate, you need time and you need to be creative and you need to have problem solving skill. You have you need to have problem solving skill นะคะ ถ้าคุณอยากจะทำงานใหญ่อยากจะขายอสังหานะคะ คุณจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมได้นะคะ แล้วการต่อรองเนี่ยเราจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ และเราจะต้องเป็นนักแก้ปัญหาให้ลูกค้า โอเค Remember that you need to be creative and you need to be problem solver. Problem solver, not problem maker. You need to be problem solver นะคะเราจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์และเป็นนักแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะคะโอเคนะคะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ Remax Thailand เราก็มีคอร์สฟรีนะคะ ทุกวัน สิบโมงเช้านะคะ สัปดาห์หน้ามีเหมือนเดิม วันนี้เราก็มีคอร์สนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เดี๋ยวเดียจะฝากลิงก์เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถมาเรียนได้นะคะ เราเปิดให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มาเรียนกับเราได้หมดเลยนะคะ Remax Thailand now is Having a training every day ten o'clock in the morning. Next week we're gonna have it as well from Monday to Friday. I will leave the link below and it's open for everyone. It's free and you can join us. Okay, thank you for spending the time with me. ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาใช้เวลาร่วมกันนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย.